สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินเขาผมมาตรฐานแล้วครับมื้อนี้ งานเร่งงานด่วนนะครับผม15บังนะครับ ตัวนี้จะ test นะครับ เป็นบังที่16นะครับ ตัวนี้จะ test ให้ครูบาอาจารย์ FC ก่อนนะครับผม ฝนกับบ่ตกจ้างเถื่อนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตะไลหกหุลไทเทเนียมหัวระเบิดความยาว20เซนนะครับครับ ของเลาะเล่นกินนะครับผม มากให้พร้อมนะครับขางจับจุดนะครับผม นี่ครับงานก็เรียบร้อยนะครับมื้อนี้ก็จะพาฝนเลยครับผม เดี๋ยวไป test ลองเบิ่งพี่น้อง ไปครับสิเป็นยังไงครับลองหูใหม่นะครับผมนี่ test ตลอดนะครับผม เพื่อความมาตรฐานนะครับพี่น้อง ไปครับผมไปชมครับ ไปครับพี่น้อง test หกหุล หลังจากจุดนะครับบังไฟอืดน้อยนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลดหู้ลงนะครับผม แต่มันเป็นประมาณนี้เขาก็ลดหู้นะครับ แต่มันคอยเขาก็ลดนะครับแต่มันแห้งเขาก็ขยายนะครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็ เดี๋ยวลดหู้ลงให้อีกนะครับผม รับประกันนะครับที่นี่อย่างเดียว ไปครับผม พร้อมทำการแสดงเด้อครับนี่สิมาบังนะครับผม มาตรฐาน